สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 18 นะครับผม ตุลาคม 2566 นะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปแบบคร่าวๆนะครับพี่ๆ เดี๋ยวจะลงแนวทางวันนี้ไม่ทันเนาะนะครับ วันนี้ก็ลงช้าเหมือนเดิมอีกนะครับพี่ๆ ลาวสามัคคีผมให้ 8 กับ 4 นะครับ เมื่อคืนนี้ผลที่ออก 415 กับ 04 นะครับ ของเราใครวิ่งรูดที่ 4 เข้าไปที่ 4004 นะครับ มาในตัวเจาะเนาะ ตัวกลับ แต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆ ลาวสามัคคี VIP ให้ 9 กับ 5 นะครับ รูด 5 ผลที่ออก 079 กับ 20 นะครับพี่ๆ ของเรานะครับ 5 ไม่มานะครับ ใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 9779 นะครับ มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับผม ส่วนลาว VIP ให้ 2 กับ 7 นะครับ ผลที่ออก 19951 นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับ ให้ 2575 ดูพี่ๆ มาให้เราก็ไม่ได้เนาะ แต้มเดียวนะครับผม ก็หลุดไปนะครับรอบนี้ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับในรอบ VIP ส่วนแนวทางคืนนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับ แอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ สำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะ เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมเขียนไปแล้วนะครับพี่ๆนะ ผมเขียนไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ วันนี้ก็ได้ปากกาใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับที่เนาะนะครับ เป็นเขาเรียกว่าสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์นะครับเนาะ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้ค่าปากกากาแฟมานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ของเรานะครับ รอบแรกผมให้ 4 กับ 0 นะครับพี่ๆ ให้ 4 กับ 0 ตัวเน้นนะครับ 07 01 นะครับ แล้วก็ 41 นะครับผม อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคี ส่วนลาว VIP นะครับ ผมให้ 4 กับ 8 นะครับพี่ๆ ตัวเน้น 42 49 นะครับ 82 นะครับผม ก็ใครชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนนะครับผมลาว VIP ลาว VIP ได้ตัวเด่นเหมือนกับลาวสามัคคี VIP เลยนะครับ รู้สึกว่า 3 ลาวนะครับ จะเด่น 4 นะครับ คืนนี้ขอให้มาเด้งๆเนาะก็แล้วกันนะครับ ตัวเน้นนะครับ ลาว VIP 41 49 นะครับผม 89 นะครับพี่ๆ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับแนวทางลาวรอบดึกเนาะ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับเนาะ ท่านใดชื่นชอบเนาะ ปากกาใหม่นะครับ ก็คอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจให้น้องแอดได้นะครับเนาะ ก็ถือว่าชัดขึ้นนะครับพี่ๆ ชัดขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเนาะ สำหรับปากกานะครับ อันใหม่นะครับเนาะ ก็อาจจะถูกใจพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับ โชคดีมาเด้งๆปังๆนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ